ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับหนูนาเนาะ คือหนูนาไม่มีอะไรจะมาบอกหรอก คือจะมาสอนเล่นสลามกันนะคะ ก็อย่างที่พูดไปคราวนั้น คลิปที่แล้วที่เราบอกว่า จะมารีวิวคลิปอะไรก็ไม่รู้เนาะ ใช่ เรากาวแล้วก็หมดเกลี้ยงแล้วนะ คือแบบ แม่แบบ ลูกถ้าจะทำยังไงก็เอาไปให้หมดเลย เพราะว่าแม่เราจะไม่ใช้แล้วนะคะนี่ สีฟ้าๆนี่คือสลาม นี่นะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยดังหน่อยเนาะ คือแบบว่า คืออาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเพราะว่า เรามาอัดที่ห้องเราแล้ว ตอนนี้ของก็ยังเก็บยังไม่หมดที่เราบอกไป คลิปที่แล้วนะ แล้วคลิปหน้าเราก็จะ รีวิวอะไรก็ไม่รู้เนาะ ที่เราบอกไปนะคะ เจ็บ นี่นะอันนี้ก็ ขาดนี่ขาดนะ เพราะว่าเราทำแบบ แข็ง แข็งมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสลามสูตรนม2กระปุกนะคะ ก็มาต่อกันแล้วเนาะ2กระปุก เดี๋ยวเราจะมาเอาสีชมพูกันก่อนเลยนะคะ สลามสูตรนมเนี่ยเป็นสลามสูตรครั้งแรกที่เราทำนะสีกลีเซอรีนบอแรกซ์ น้อยๆนะคะ ถ้ามันติดมือก็ เราก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะ คือถ้ามันติดมือก็ใส่ baby oil นะคะ แต่เราไม่มี baby oil ใครจะใส่ครีมที่แบบ นุ่มแล้วก็ไม่ให้ติดมือนะคะ แล้วก็ได้แล้วเนาะ มันน้ำอะ <laughs> ชอบเล่นสองกระปุกนี้ แต่ ที่ชอบมากที่สุดคือสีขาวค่ะ เนื้อเขาจะดีนะ มันแน่นแต่ว่ามันนุ่ม นะ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มให้ดูนะคะ ขออนุญาตนะ นี่เห็นปะ อาจจะไม่เห็นเนาะ อุ้ยติดดี อุ้ยสีเขียวมาจากไหน มา เดี๋ยวไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดูค่ะ บังทำไม เดี๋ยวเราจะมาจิ้มให้ดูกันนะคะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ คือเราไว้ที่โต๊ะเดียวกันเนาะ นี่นะ อุ้ย ไม่ค่อยยืดอะแต่ว่าเราชอบ เหมือนกันเนาะ นี่นะ เราจะไม่เป่านะ เดี๋ยวมันจะติดกล้องนะคะ เดี๋ยวเราขอไปหาแม่ก่อนนะ ค่ะมาต่อกันนะคะ เมื่อกี้ไปหาคุณแม่นะ แม่เราจะ ย้อมสีผมนะคะ ก็ ครีมที่จะทำให้นุ่มนะคะ คือครีมนี้ของเราเลย คือเป็นครีมที่แบบใช้แล้วดีมากๆนะ จะเหลวๆนะคะ คือ เป็นครีมกันแดดนะคะ แล้วทาทาทาแล้วมันก็จะ นุ่มชุ่มชื่นมากเลยนะ นุ่ม อย่างในชีวิตเลยอะ มันก็อาจจะติดติดเพราะว่า ครีมเนี้ย มันจะติดมือนะ นั้น แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็แบบดีเองนะคะ เดี๋ยวเราจะสดๆเลยนะ จะไม่ตัดต่อนะคะ นี่นะ มันคือครีมกันแดดค่ะ ถ้ามัน ฮะ ก็ ที่มันไม่ติดเนี่ยก็เพราะว่า เราชินกับมันแล้วเนาะ แล้วมือเราก็แบบ ถ้าแห้งเนี่ยก็จะติดเนาะแต่ตอนนี้มือเราไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอันที่สองกันเลยค่ะ ถ้าใครจะ ใส่ ชามอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้วยใหญ่เนาะ ก็ เป็นถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ถ้วยปานกลางนะคะ ไม่ต้องเอาเป็นกะละมังนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่ออันที่สองคือเจ้าตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเนาะ <laughs> ฉลามตัว นะ เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองกันนะคะ จิ้มค่ะ <laughs> อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยเนาะ อย่ายืดมากๆเลย แต่สีขาวเนี่ย เนื้อแน่นกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ แต่ มันนุ่มบอกว่าเราใส่อันนี้เยอะ ใช่ ก็จะใส่เนาะ แล้ว อันนี้แหละเป็นอันที่ติดมือแล้ว มันเหมือนสลามสุดหมักฝรั่งแต่เราไม่ชอบหมักฝรั่งเนาะ แล้วเราไปดูของพี่เขา พี่อะไรนะ ขอโทษด้วยนะที่ลืมชื่อนะคะ ที่เป็นสูตรสลามสูตรนมอะค่ะ พี่พลอยเปล่าหรือว่าพี่ ถ้าใคร รู้นะคะว่าเป็นสลามสูตรของใครเนี่ยก็บอกหนูด้วยนะ พี่ๆหรือว่าน้องๆกันนะคะ ใน YouTube เลย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมา ใส่เจ้าตัวนี้สดๆเลยนะ อันนี้จะติดมือ นะคะ เพราะว่าเราทำเหลวใส่น้ำเยอะนะคะ นี่คือเสียงจิ้มของเขานะ นี่นะ นี่คือความยืดของเขาค่ะ อุ้ยติดติด อ้ายไม่สลามติด สลามติดที่โต๊ะนะคะนี่ เดี๋ยวนะ ก็ไม่เป็นไร นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันนะคะ ใส่แค่นิดเดียวพอ ประมาณนี้ สลามติดอะ ถ้าเป็นไม้นี่สลามที่มันเหลวๆนะ แล้วที่ชอบแบบ ติดมือนะคะ ก็ถ้าแบบเป็นเล่นกับไม้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดนะคะ แต่สลามที่แข็ง แล้วก็ เนื้อดีนะ แล้วก็ ไม่ค่อยนุ่มเด้งๆนะคะ ก็ ดีค่ะ พอรอดนะ แต่อันนี้ไม่รอดค่ะ เสียดายอะสลามสุดนะ ใช้กาวนิดเดียว แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆ นะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาสอนทำสลามดีกว่า สลามสูตรหลายคลิปแล้วนะ นะอุ๊ย เดี๋ยวเราไปดูสลามสุดที่เด้งดึงเหมือนเจ้าสีฟ้าใหญ่ๆ นี่อาจจะเหลวนะแต่ว่า เราชอบเล่น อุ๊ย เป็นอย่างนี้อะ เร็วมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราขอ ใกล้ๆมือเนี่ยแหละสลามสุดนี้นะ นี่นะ นี่คือสลาม สุดเด้งนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ